พาชม Isuzu Dmax นะครับผม คันนี้ปี 2013 นะครับ เป็นตัว VGs Z นะครับ นี่ครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว สภาพเลี่ยมๆเลยนะครับ รถหน้าหลังเดิมนะครับน็อตไม่ขยับ ยางปี 2022 นะครับ ยางใหม่นะครับผมใช้งานได้ยาวๆเลย สภาพเลี่ยมเลยนะครับผม คันนี้ นี่ครับ เป็นตัว VGs Z นะครับ พาดูภายในนะครับ นี่ครับ ภายในสวยๆเลยเลี่ยมๆแคปเปิดได้นะครับผม นี่ครับ พาไปดูห้องเครื่อง นี่ครับ เครื่องยนต์เป็นตัว VGS Turbo นะครับ นี่เพจเดิมๆนะครับ น็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงเดิม สวยๆเลย รถสภาพเลี่ยมครับดูได้เลยนี่แชสซีสวยๆนะครับผม โอเคครับ ใครสนใจคันนี้ทักมาได้เลยนะครับ 339,000 บาทนะครับ ไม่แพง